วันนี้จะมาสอนจะมาแจก โปรนะครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับในช่อง bingotv นะครับ วันนี้จะมาสอนจะมาแจก โปรนะครับ โปรทุกอย่าง ล็อกหัว แล้วก็มองทะลุ แล้วก็ ทุกอย่างไปดู เล่นในฟรีสไตล์ให้ดู แล้วก็เวลาแอดมินตรวจก็จะไม่เจอนะครับ เพราะนี้ โปรนี้มันจะไม่ขึ้นปกติมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเป็นคำสั่ง แต่นี้มันจะให้เราพิมพ์ กดคำสั่งเอา จะเป็น มันเป็นโปรล็อกหัว รอดูนะ จะมาอธิบายทีละอย่าง คือเราต้องไปตั้งค่า ถ้าเล่นในคอมใช่ไหม ตั้งค่าคือมาตรงนี้ ย่อ2ครั้งล็อกหัว ปึ๊บปึ๊บแล้วยิงได้เลยมันจะล็อก แล้วเวลายิงก็กดอีก แล้วก็ มองทะลุอันนี้ผมยังไม่ได้ถามเขาเลย เอาเป็นล็อกหัวก่อนแล้วกัน ล็อกตัวทั้งนั้นไม่ล็อกหัวหรอก ล้อเล่นไม่มีโปรหรอก มาเล่นดูเฉย ฝีมือผมพอใช้ได้หรือเปล่ามาดู ไปเดินเล่นอะไรตรงนี้วะนะ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ